อ่านหนังสือหลายรอบแล้วแต่ยังจำไม่ได้เลย หิวแล้วด้วย กินอะไรดีนะ แต่ก็ต้องกินอาหารที่บำรุงสมองและช่วยเสริมสร้างความจำหน่อยสินะ วันนี้นุ่นมีเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับอาหารที่ช่วยบำรุงสมองในช่วงอ่านหนังสือสอบมาให้ทุกคน เทคนิคดีๆ ที่จะช่วยให้คุณสอบผ่าน กับ EASTGATE TECH ทุกคนเคยได้ยินกันใช่ไหมคะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง แต่กองทัพที่มีคุณภาพเนี่ยย่อมต้องมาจากเสบียงที่เพียงพอต่อความต้องการ แล้วกองทัพที่มีคุณภาพที่ว่ามานั้นมีอะไรบ้าง มาฟังกันเลยกับสามอาหารที่ช่วยบำรุงสมองและความจำ หนึ่ง เนื้อปลา เนื้อปลามีส่วนช่วยบำรุงสมองได้เป็นอย่างดี ด้วยกรดไขมันและโอเมก้าสาม ทำให้ประสาทในสมองแข็งแรงขึ้น โดยเฉพาะปลาทะเลน้ำลึก เช่น ปลาทูน่าและปลาแซลมอน ของโปรดเลยนะเนี่ย สอง ไข่ไก่ ไข่ไก่เป็นอาหารที่ช่วยบำรุงสมองได้ดีเลยทีเดียว เพราะมีสารที่ชื่อว่าโคลีน ซึ่งเป็นสารสำคัญที่มีผลต่อการทำงานของสมอง สาม ช็อกโกแลต ได้รับการวิจัยมาแล้วว่าช็อกโกแลตสามารถช่วยบำรุงสมอง เพิ่มการจดจำและการเรียนรู้ได้ อีกทั้งยังช่วยลดภาวะความเครียดได้เป็นอย่างดีเลย เหมาะกับช่วงสอบแบบนี้มากๆเลยนะ และนี่ก็เป็นอาหารบำรุงสมองเพียงส่วนหนึ่งที่นุ่นแนะนำนะคะ แค่นี้ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสอบผ่านแล้ว และหากท่านใดอยากเพิ่มเปอร์เซ็นต์การสอบผ่านมากขึ้นไปอีก ทางเรามี แอล เอส Self Learning หรือระบบฝึกทำข้อสอบด้วยตัวเอง ที่จะทำให้คุณมั่นใจในการสอบมากยิ่งขึ้นค่ะ หากสนใจอยากมาสอบกับพวกเรา หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อเรามาได้ที่ Facebook Line ของ EASTGATE TECH หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะคะ บ๊ายบาย